เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวประจำวันที่ 18 พฤศจิกายน 2565 นะครับ พอดีว่าอันนี้ผมก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะมาทำข่าวหรอกนะ เพียงแต่ว่ามันได้เห็นแล้วมันก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันน่าจะเป็นเรื่องที่มีคนสนใจกันเยอะนะ ก็เลยนำมาเล่าให้ทุกคนฟังนะฮะนั่นก็คือมันมีข่าวหลุดข่าวลือข่าว leak นะ น่าจะหนักไปทางลือมากกว่านะ จริงเท็จไม่รู้นะว่า Monster Hunter ภาคใหม่เนี่ยจะมีชื่อว่า Monster Hunter Paradise แล้วก็มีรายละเอียดของมันหลุดออกมาหลายข้อด้วยกันครับ จริงๆ ไอตัวชื่อ Monster Hunter Paradise เนี่ย รู้สึกจะเหมือนกับหลุดมานานแล้วนะ เคยเหมือนมี Data Miner ไป mine ใน Discord หรืออะไรสักอย่างเนี่ย แล้วก็ไปเจอว่า Monster Hunter ภาคใหม่เนี่ย จะชื่อว่า Paradise นะครับ แต่แน่นอนว่ามันยังไม่มีการประกาศอย่าง Official นะครับ Monster Hunter Rise ยังขายอยู่ยังทำตลาดอยู่ DLC ยังไม่จบไม่ครบนะ เขาก็ลือกันไปก่อนว่ามันจะชื่อ Paradise Monster Hunter ภาคใหม่มันออกแน่นอน แต่มันจะชื่อนี้หรือเปล่า มันอาจจะเป็น Work Title ก็ได้นะ เป็น Code Name แล้วเดี๋ยวพอเวลาวันวางจำหน่ายจริงๆ อาจจะมีการเปลี่ยนชื่ออีกที หรืออาจจะไม่ใช่อะไรแบบนี้เลยก็ได้นะ อันนี้ก็ต้องมารอดู ไอ้ภาพ artwork นี่ก็อย่าไปเชื่อมันนะ ถึงแม้ว่ามันจะดูสมจริงขนาดไหน มันทำเลียนแบบง่ายมากนะครับสำหรับใครที่สนใจว่าข่าวหลุดข่าวลือตัวนี้เนี่ยมีรายละเอียดอะไรเกี่ยวกับ Monster Hunter ภาคใหม่บ้าง ต้องบอกก่อนเลยว่าแหล่งที่มาของข้อมูลนั้นคือ เว็บไซต์ 4chan นะครับ 4chan นะครับ ซึ่งเอาจริงๆก็แม่งแท็บลอยอ่ะ คือมันไม่ค่อยน่าเชื่อถือ ถ้าพูดถึงระดับความน่าเชื่อถือเนี่ยอาจจะไม่ได้สูงมากนะครับ มันเป็นสถานที่ที่เขาแบบไว้ลือกันเลอะๆเทอะๆนะ จุดที่มันเป็นประเด็นไฮไลท์เนี่ยมันมีหลายอย่างครับ ตั้งแต่อย่างแรกก็คือว่าตัวเจ้า Monster Hunter Paradise เนี่ยจะใช้ระบบ Battle Pass แทนระบบ Expansion แล้ว ก็คือจะไม่มีขาย Expansion ใหญ่ที่ออกมาเหมือนแบบปีละรอบแบบIceborne หรือว่า Sunbreak อะไรแบบนี้นะครับ แต่จะปล่อยออกมาเป็น Battle Pass ทีละซีซั่นซีซั่นแล้วก็จะมี monster มากกว่า 100 ตัวเมื่อวันเปิดให้บริการ เขาบอกว่า monster 100 ตัวเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะมาจาก Monster Hunter Rise World แล้วก็ Generation นะครับ ก็คือเอา monster ของภาคเหล่านั้นเนี่ย เอามาเทขยำรวมกัน อาจจะเอามาอย่างละนิดละหน่อยอะไรทำนองนี้นะ ให้มันครบโควต้าประมาณ 100 ตัวนะครับ และนอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ย ระบบ Battle Pass เนี่ยจะเปลี่ยนใหม่เป็นซีซั่นซีซั่นนะครับ แล้วก็คอนเทนต์ที่อยู่ข้างในนั้น ไม่ว่าจะเป็นของไอเทมหรือว่าจะเป็นพวกอีเวนต์พิเศษเนี่ย ก็จะมี time limit นะ ก็คือทำได้แบบจำกัดเวลา แต่ว่ามันอาจจะมีกลับมาให้ทำใหม่ได้ ก็แล้วแต่ว่าทาง Capcom เขาจะอยากจะเอา ซีซั่นนั้นกลับมาหรือเปล่า หรือว่ามีอีเวนต์พิเศษเป็นเฉพาะ quest กลับมาหรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยตัวเกมยังมีระบบ Micro Transaction ครับ ให้เราซื้อ Cosmetic Item นะ อย่างที่เราได้เห็นในภาค Sunbreak นี่ก็มีขายพวก DLC ชุดเกราะอาวุธอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ยังมีระบบที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถที่จะเรียกตัวโคลนของผู้เล่นคนอื่นนะมาช่วยเวลาเราเล่นโซโล่ได้ด้วยนะครับ ระบบนี้จะคล้ายๆกับ NPC Quest ของ Monster Hunter Rise นะครับสำหรับเนื้อเรื่องของตัวเกมเนี่ยเขาบอกว่าจะวนเวียนอยู่กับหมู่บ้านของตัวเอกอีกแล้วนะ ก็แน่นอนนะ Monster Hunter ทุกภาคก็จะต้องมีหมู่บ้านครับ เส้นเรื่องหลักของภาคนี้ก็คือการที่ตัวเอกเนี่ยต้องการที่จะไปปลุกชีพให้กับมังกรที่มีชื่อว่า เลทาลิสเป็นมังกรสีดำขลิบทองที่มีขา 4 ขาแล้วก็ปีก 4 ปีกและตัวขนาดใหญ่นะครับ เป็นมังกรคู่ปรับตัวฉกาจของฟาทาลิสครับ ผมชอบชื่อมากนะเลทาลิสมันมาจาก Lethal ที่แปลว่าอันตรายอะไรแบบนี้นะฮะสำหรับในด้านระบบนะครับ Monster Hunter Paradise เนี่ยก็จะมีHunter Art นะครับ ที่จะทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถที่จะใส่พวกธาตุต่างๆ ลงไปในท่าโจมตี แล้วก็มี Special Ability ทำให้ เคลื่อนที่ได้ รวดเร็วมากขึ้นจะเป็น Wirebug กลับมาหรือเปล่า หรือว่ามีแบบโจมตีแล้วเป็นกระสุนระเบิดอะไรแบบนี้นะ แล้วก็จากข่าวลือที่ว่ามาเนี่ย Capcom ตั้งใจที่จะทำให้ Monster Hunter Paradise เนี่ย ขายเกมเดียวอยู่ยาวไปจนจบเจเนอเรชันของ PlayStation 5 แล้วก็ Xbox Series เลยนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังมีการวางแผนที่จะขายบน PC แล้วก็เครื่องรุ่นต่อไปของ Nintendo ด้วยฮะ และนั่นก็คือรายละเอียดทั้งหมดที่มีการหลุดออกมาในตอนนี้นะ อย่าลืมนะ นี่คือลือนะฮะ ลือหนักๆเลยตีว่าลือหนักๆเลย เพียงแต่ว่าถ้าให้ผมวิเคราะห์ถึงเรื่องความเป็นไปได้เนี่ย ผมดูแล้วต้องเรียกว่ามันเข้าเค้าอยู่นะ เพราะว่าการปรับเปลี่ยนหลาย ๆ อย่างเนี่ย มันสอดคล้องไปกับยุคสมัยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง expansion ที่จะไม่มีแล้ว และเปลี่ยนไปใช้ระบบ Battle Pass แทน ชอบหรือไม่ชอบเป็นอีกเรื่องนึงนะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าโอ้ เล่น Battle Pass มันเครียดนะ ต้องมาคอยเติม ต้องมาคอยเล่น มันไม่ได้เล่นตามจังหวะเวลาที่เราสะดวก แต่เราต้องแบบรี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 บมาเล่น แล้วถ้ายิ่งมี Battle Pass หลาย ๆ เกมที่เราติดเนี่ย เราจะรู้สึกแบบเป็นเดือดเป็นร้อนเป็นกังวลนะ หรือว่าเรื่องการขาย skin cosmetic อะไรแบบนี้ก็เป็นเรื่องที่แบบก็มีการแยบทดลองทำมาแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นอันนี้ดูแล้วมันมีความเป็นไปได้ที่มันจะเป็นจริงนะ แต่ก็ขอย้ำอีกครั้งนะ มันคือข่าวลือครับ ก็ฟังหูไว้หูแล้วเดี๋ยวมารอดูว่าเกมจะประกาศเมื่อไหร่ รายละเอียดมันจะเป็นตามนี้จริงไหม แล้วมันจะขายที่ไหนบ้างนะ ก็มารอดูกัน วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามมาพบกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ